กราบนมัสการท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ท่านผู้ดูแลสถาบันสาขา 16 วัดสีตลาราม ท่านอาจารย์อาจารยสา พี่เลี้ยงและกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ข้าพเจ้าสุทธิสุดาวงษ์จ่อนค่ะ อายุ 40 ปี ทำอาชีพธุรกิจทางออนไลน์นะคะ ได้ รู้จักกับสถาบันนี้จากการที่ได้รู้จักกับพี่แพรวในวันหนึ่งที่ไปออกกำลังกายค่ะ ในวันหนึ่ง แล้วก็พี่แพรวได้แนะนำเรื่องของ การสมาธิ แล้วก็รู้ว่าเราเป็นคนที่พยายามฝึกปฏิบัติมาก่อน แต่ยังอาจจะต้องอาศัยคนที่คอยแนะนำเพิ่มเติม พี่แพรวก็เลยบอกว่าให้เราลองมาศึกษาเรื่องของการทำสมาธิที่วัดสีตลาราม หลักสูตรที่เป็นวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะทำให้เราสามารถต่อยอด การทำสมาธิครั้งนี้ได้ จึงก็ได้เข้ามาร่วม ฝึกปฏิบัติในวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ หลังจากนั้นก็หายกันไปห่างหายกันไป แล้วมีวันหนึ่งพี่แพรวก็ติดต่อมาอีก ก็บอกว่ามีหลักสูตรทางออนไลน์ สนใจหรือเปล่า เราก็ไม่ลังเลเลยค่ะ เพราะเรารู้สึกว่ามันมาถูกทางแล้ว เราแค่อาจจะต้องอาศัยบรรยากาศในการเรียนรู้ แล้วก็อาศัยความสม่ำเสมอกับการแนะนำที่ถูกต้อง นะคะ เราก็เลยตัดสินใจที่จะสมัครทางออนไลน์นะคะ แต่ด้วยเหตุผลหลายๆอย่างที่ทำให้เราอาจจะจัดการเรื่องเวลาไม่ได้ค่ะ เราก็ได้รับความเมตตาจากพี่แพรวนะคะ ได้โทรมาแนะนำเรื่องต่างๆว่าให้เรา ลองฝึกทำดู มีความสม่ำเสมอ หรือว่ามีอะไรก็สอบถามได้นะคะ บวกกับได้รับความเมตตาจากอาจารย์ จุฑาวันนะคะ ที่โทรมาแล้วก็ให้กำลังใจพูดคุยแนะนำว่าให้เข้าไป อยู่ในบรรยากาศนะคะ แล้วก็ทำให้เราฉุกคิดขึ้นได้ว่านี่แหละคือหนทางที่มีคนมาช่วยดึงเรา ให้เข้ามาสู่แวดวงของการปฏิบัติต่อนะคะ หลังจากนั้นเราก็ตั้งใจ ฝึกปฏิบัติตามตารางนะคะ แล้วก็มีอะไรก็จะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับอาจารย์ว่าเราทำแล้วเรารู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงตรงเรื่องของวิถีความคิดความใจเย็นที่มากขึ้นนะคะ แล้วก็มันได้ในเรื่องของ ไอเดียต่างๆหลากหลายที่บางทีเราอาจจะ นึกไม่ออก แต่ตอนที่เราได้มีความนิ่งเรื่องของจิตมากขึ้นนะคะ ก็ทำให้เราสามารถที่จะต่อยอดหลายๆอย่างที่เราติดขัดได้นะคะ และเรารู้สึกว่าอาจจะมีความผูกพันกันมาก่อนกับวัดนี้หรือว่าในเรื่องของหลักสูตรนี้ค่ะ เพราะตอนนั้นที่ได้อยู่ที่กรุงเทพอะค่ะ ทำงานที่กรุงเทพก็ได้มีโอกาสได้ไปกราบนมัสการ หลวงพ่อ วิริยัง ตอนที่เมื่อประมาณ5ปีที่แล้วนะคะรู้สึกยินดีมากๆที่หลังจากที่กลับมาอยู่จังหวัดตากก็มีหลักสูตรสมาธิที่มาจากการที่ ตัวของท่านนะคะได้พยายามที่จะเผยแพร่ให้กับ คนทั่วประเทศหรืออาจจะเติบโตไปในแบบระดับโลกก็ได้นะคะจึงรู้สึกว่านี่เป็นหนทางบุญที่เราสามารถที่จะต่อยอดกับหลักสูตรนี้ได้นะคะ ยังไงขอกราบขอบคุณทุกๆท่านอีกครั้งนะคะอาจารย์ทุกๆท่านเลยที่เมตตาแล้วก็ทำให้เราได้มาเข้าสู่แวดวงของการปฏิบัติสมาธิในครั้งนี้ค่ะขอบคุณค่ะ